สวัสดีครับ Newsroom กับผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนเช่นเคยนะครับ การเข้าทรงนะครับเป็นความเชื่อที่อยู่กับสังคมไทยกันมานานนะครับแต่ว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่นะครับเริ่มที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อดั้งเดิมอันนี้ แล้วก็มีกระแสรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ในสังคมทั่วไปนะครับ โดยอาจารย์คมกิจอุ่ยเต็กเข่งนะครับอาจารย์ภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านปรัชญาอินเดียอธิบายนะครับว่าการนับถือผีหรือว่านับถือพลังจากธรรมชาติทั้งที่มองเห็นและก็มองไม่เห็นเนี่ยมีมานานแล้วครับแม้ว่าศาสนาจะเข้ามาในสังคมแต่ความเชื่อเหล่านี้ก็ไม่หมดไปครับ และยังฝังอยู่ในสังคมควบคู่กับการนับถือศาสนาที่ไม่ขัดกับการนับถือผีครับ ทุกวันนี้นะครับมีตำหนักเข้าทรงเปิดขึ้นในประเทศไทยมากมายหลายแห่งนะครับ ทีมข่าวของเราได้ลงไปที่ตำหนักพระอิศวรศิวมหาเทพในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับและมีโอกาสพูดคุยกับคุณวลัยพรสัทธามากร่างทรงของหลวงปู่ฤาษีนารอดซึ่งเป็นครูแห่งนาฏศิลป์และท้าวเวสสุวรรณนะครับ โดยคุณวลัยพรนะครับเล่าให้ฟังนะครับว่า ตัวเธอเองนั้นแต่ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจค้าขายครับ เริ่มเข้าทรงหลังจากที่ตัวเองนั้นป่วยไม่ทราบสาเหตุนานถึง3ปีแพทย์นั้นรักษาไม่หายขาดจนเธอนั้นรับรององค์เทพที่คุ้มครองเธอเข้ามาและทำตามคำแนะนำของพระรูปหนึ่งก็พบว่าการนั้นดีขึ้นครับ วันหนึ่งเธอฝันนะครับว่าองค์พระศิวะเนี่ยบอกให้เธอเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นนะครับเธอจึงตัดสินใจเริ่มเข้าทรงนับจากวันนั้นถึงวันนี้ระยะเวลามาถึง9ปีแล้วครับลองไปฟังเสียงคุณวลัยพรดูครับ
บางคนเนี่ยถามว่ารู้สึกตัวไหมเราต้องบอกว่า 20% ต้องถามเลยในตัวเรา 20% เป็นของเราแน่ๆเพราะเรายังมีชีวิตจิตวิญญาณมีลมหายใจถูกไหม
ครับ
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะฝืนอะไร ท่านได้เลยอย่างเวลาปู่ท่านลงประทับเนี่ยปกติร่างเนี่ยไม่เอาอยู่แล้วหมากเนี่ยไม่กินอยู่แล้วหมากเนี่ย บุหรี่ก็ไม่เคยดูดอยู่แล้วเพราะไม่ชอบตรงนั้นแต่เวลาท่านลงมาเนี่ยเราสามารถกินหมากได้ทีเป็น10 แพ็คดูดบุหรี่ได้ที3 มวน 4 มวน 40อย่างเงี้ย
คุณวลัยพรเล่านะครับว่าลูกศิษย์ที่เข้าตำหนักนั้นมีทั้งมาขอคำแนะนำแก้ปัญหาต่างๆนะครับรวมถึงการแก้คุณไสยซึ่งคำสอนหลักที่พ่อปู่สอนก็คือให้ยึดถือศีลห้าครับและยืนยันด้วยนะครับว่าตำหนักนั้นเก็บค่าใช้จ่ายเป็นค่าครู59 บาทครับไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนอกจากนี้และเงินที่ได้นะครับก็จะรวบรวมไปจัดงานบุญในแต่ละเดือนรวบรวมไปทอดกฐินหรืองานบุญวัดอื่นๆอย่างเช่นวัดศรีกุกและวัดพิกุลในอยุธยาซึ่งสามารถตรวจสอบได้ครับแต่ว่าที่ผ่านมานะครับมีผู้เข้าทรงบางกลุ่มประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะครับทำให้เสื่อมเสียต่อผู้เข้าทรงรายอื่นๆนะครับ อาจารย์คมกฤษมองนะครับว่าถ้าเราแยกแยะนะครับการเข้าทรงโดยยึดหลักตามองค์ความรู้ของพระคัมภีร์นะครับการเข้าทรงนั้นถือเป็นสิ่งที่ผิดครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าการเข้าทรงนั้นไม่ผิดกฎหมายในลักษณะของการหลอกลวงนะครับก็พิจารณาได้นะครับว่าเป็นสิทธิ์ในการที่จะเลือกเชื่อนะครับหรือว่าเลือกตีความครับ
ถ้าเรามีจุดยืนจากมุมมองของศาสนาที่เราต้องการเส้นแบ่งที่ถูกต้องระหว่างสิ่งที่ผิดกับสิ่งที่ถูก ตอบได้ชัดเจนเลยเจ้าทรงผิด ผิดเต็มประตูฮะเพราะว่าหนึ่งมันขัดแย้งกับระบบความเชื่อแกนหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับคัมภีร์กับสิ่งที่เรียกว่าความถูกต้อง แต่ถ้ามองจากมุมของโลกสมัยใหม่คือความเป็นโลกเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับมันเป็นสิทธิที่จะเชื่อหรือมันเป็นเสรีภาพในการนับถือศาสนาเพียงแต่ว่าเผอิญว่าเสรีภาพในการนับถือศาสนาเนี่ย มันก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้นะเจ้าทรงก็ต้องยอมรับนะครับว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าระบบความเชื่อของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่โดดๆแต่เขาใช้สัญลักษณ์พิธีกรรมรูปแบบเทวตำนาน จากของเดิม
อาจารย์คมกฤษนะครับยังให้ข้อคิดครับว่าในยุคสมัยใหม่นะครับคนมีเสรีภาพในการเลือกเชื่อในสิ่งที่ต้องการจะเชื่อแต่ว่าต้องศึกษาสิ่งที่จะเชื่อถือซะก่อนนะครับ สรุปนะครับเมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะครับอย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ยครับเลือกที่จะเชื่อก็สามารถทำได้ครับตราบใดที่ความเชื่อนั้นนะครับไม่ละเมิดกฎหมายแล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับซึ่งเมื่อครบองค์ประกอบเหล่านี้แล้วนะครับความเชื่ออะไรก็ตามนะครับจะได้รับความเคารพจากสังคมครับ วันนี้หมดเวลาของ News Room แล้วครับผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ